ตัดเลนส์ครั้งแรกไม่รู้จะเริ่มจากไหน วันนี้หมอมีขั้นตอนง่ายๆมาเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ หมออุ๊ยนะคะ แพทย์หญิงวชิราสนธิไชยค่ะ จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านกระจกตาและการผ่าตัดแก้ไขค่าสายตาค่ะ วันนี้หมอจะมาเล่าขั้นตอนในการเลือกเลนส์สำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยใช้แว่นในฉบับจักษุแพทย์กันค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เลนส์ก็เปรียบเสมือนกับยารักษาโรคนะคะ ที่จะช่วยถนอมดูแลสุขภาพตาของเราค่ะ ดังนั้นหมอขอให้เลือกเลนส์ที่มีคุณภาพ หรือมีแบรนด์ที่น่าเชื่อถือค่ะ ข้อที่สองค่ะ ควรเลือกความหนาบางหรือเรียกว่า index ของเลนส์ที่เหมาะสมกับค่าสายตาของบุคคลนั้นๆ หรือให้เหมาะกับกรอบแว่นที่เลือกค่ะ และข้อที่สามนะคะ หมอขอแบ่งชนิดเลนส์ตามคุณสมบัติ แยกย่อยออกเป็นสามข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรกคือคุณสมบัติตามการแก้ปัญหาของเลนส์นะคะ ขอแบ่งเป็นตามช่วงอายุตั้งแต่วัยเด็กค่ะ ในปัจจุบันเนี่ยหมอพบคนไข้เด็กเยอะมากที่มีค่าสายตาสั้นนะคะ และสั้นเพิ่มเรื่อยๆค่ะ ดังนั้นจึงมีเลนส์ที่ช่วยชะลอการเพิ่มขึ้นของสายตาสั้นในเด็กค่ะ ซึ่งเหมาะกับเด็กช่วงวัยตั้งแต่ ห้า ปีถึง สิบเจ็ด ปีค่ะ เมื่อถึงวัยรุ่นหรือวัยทำงานเนี่ยมีการใช้งานหน้าจอคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เป็นเวลานานนะคะ จึงทำให้หลายคนมีอาการปวดหัว ปวดตา แล้วก็ล้าตาค่ะ หมอจึงแนะนำเลนส์กลุ่มที่เรียกว่าเลนส์ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อตานะคะ หรือ anti fatigue lens ค่ะ และเมื่อเข้าสู่วัย สี่สิบ ปีขึ้นไปค่ะ จะเริ่มมีค่าสายตายาวตามวัยเข้ามาค่ะ เลนส์ที่เหมาะสมจึงควรเลือกเป็นเลนส์โปรเกรสซีฟค่ะ และคุณสมบัติข้อที่สองคือการปกป้องสุขภาพตาค่ะ เราอาจจะเลือกเลนส์ชนิดที่สามารถกรองแสงสีฟ้า คือกรองแสงจากหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ หรือเลนส์ที่ออกแดดเปลี่ยนสี auto ซึ่งเลนส์จะใสในที่ร่ม และเมื่อเราออกแดดนะคะ จะเปลี่ยนเป็นสีเข้มคล้ายเลนส์แว่นตากันแดดค่ะ หรือในคนที่มีค่าสายตาแล้วอยากจะทำเลนส์เปลี่ยนสีให้เป็นเหมือนเลนส์กันแดดนะคะ ก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเลนส์ย้อมสีทั่วไป หรือว่าจะเป็นเลนส์ย้อมสีประหลอด หรือเลนส์โพลาไรซ์ค่ะ และคุณสมบัติข้อที่สามนะคะ คือคุณสมบัติในการเสริมประสิทธิภาพของเลนส์ค่ะ ก็จะแบ่งย่อยออกเป็นผิว coat เลนส์หรือที่เราคุ้นหูว่า multi-coat นะคะ ซึ่งการเลือกผิว coat เลนส์ก็จะมีหลากหลายอีกค่ะ ถ้าเป็นผิว coat พื้นฐานเนี่ย ก็จะช่วยในเรื่องของการป้องกันแสงสะท้อน ป้องกันฝุ่นเกาะ ป้องกันหยดน้ำเกาะนะคะ หรือว่ารอยนิ้วมือ นอกจากนี้อาจจะมีสารเคลือบแข็งเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนได้ค่ะ หรือในยุคโควิดนะคะ ที่หลายคนเนี่ยใส่หน้ากาก อาจจะมีไอระเหยของลมหายใจนะคะ ทำให้ฝ้าขึ้นแว่น เราก็สามารถเลือกผิวโค้ทที่ป้องกันการเกิดฝ้าที่บริเวณเลนส์แว่นตาได้ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีการเคลือบผิวโค้ทที่ป้องกันเชื้อแบคทีเรียด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่ต้องใช้ชีวิตในการขับรถกลางคืนบ่อยๆ และเห็นแสงฟุ้งกระจายตามท้องถนนนะคะ ในเวลากลางคืนเนี่ย ก็จะมีผิวโค้ดเลนส์ที่ช่วยตัดแสงสะท้อนแสง glare ในเวลากลางคืนได้ด้วยค่ะ นอกจากผิวโค้ดเลนส์แล้วนะคะ เรายังสามารถเพิ่มคุณสมบัติในการเลือกเลนส์ที่มีความเฉพาะบุคคลสำหรับเราเท่านั้นได้ค่ะ โดยเลนส์ตัวนี้เรียกว่า Personalized Lens นะคะ จะเป็นเลนส์สั่งขัดใหม่นะคะ เพื่อให้ match กับตัวกรอบแว่นที่อยู่บนใบหน้าของแต่ละบุคคล คล้ายกับการตัดสูทค่ะ และในเครื่องมือวัดปัจจุบันเนี่ยทำให้เราสามารถสั่งขัดเลนส์ที่มีหน่วยละเอียดมากขึ้นได้ค่ะ ถ้าหลายคนจำได้ว่าค่าสายตาเนี่ยจะมี step ทุกๆ ยี่สิบห้า นะคะ แต่สำหรับคนที่มีความ sensitive สูงค่ะ เลนส์เราสามารถสั่งขัดได้มีหน่วยย่อยละเอียด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไดออปเตอร์ค่ะ เช่น เราอาจจะมีค่าสายตา ยี่สิบสาม ก็ได้ค่ะ หรือผู้ที่มีปัญหากล้ามเนื้อตาค่ะ หรือว่ามีภาพซ้อน เราสามารถสั่งเพิ่มคุณสมบัติเลนส์ปริซึมเพื่อช่วยรวมภาพให้คนไข้เนี่ยมีการมองเห็นที่ดียิ่งขึ้นได้ค่ะ สำหรับใครที่ต้องการตัดแว่นครั้งแรกนะคะ คงจะพอมี guideline จากที่หมอพูดไปแล้วข้างต้นนะคะ แต่การจะได้มาซึ่งเลนส์แว่นตาที่ดีสักคู่นะคะ ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกค่ะ คือการได้ค่าสายตาที่ถูกต้อง หรือการวางจุด center เลนส์นะคะ ที่พอดีกับดวงตาเราค่ะ และนอกจากนี้ยังต้องอาศัยความชำนาญหรือประสบการณ์ในการคำนวณการวางเลนส์ที่เหมาะสมกับกรอบแว่นในแต่ละตัวด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นการเลือกร้านที่น่าเชื่อถือหรือร้านที่มีการบริการดูแลหลังการขายที่ดี หมอว่าก็เป็นเรื่องที่จำเป็นค่ะ หากใครที่สนใจสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้หมออุ๊ยด้วยนะคะ แล้วพบกันได้ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ